โอเคฮะ ใครที่มือถือมีความจำเหลือและ อยากจะมาเข้ากลุ่มกับผม ซึ่งให้ค้นหาไปแบบนี้ฮะ O N M I C ใช่ฮะ O M M I C ค้นหาเสร็จ นี่ฮะ รอสักแป๊บมันจะโหลดฮะ หรืออัดและโปรแกรมอัดมันหนักวะ คือกระตุก โลลิอ่าโลลิโอเค แป๊บตอนนี้ขอแป๊บโอมิกแชทเปิดไมค์คุยกันตอนเล่นเกม เนี่ยท่านผู้ชมเลื่อนไปจะเห็นอันนี้ นี่ อันนี้ใช่ไหมฮะ นี่ให้ติดตั้งไปเลย ชื่อผมในแอปก็ เดี๋ยวบอกฮะ แอดเพื่อนมาได้นะฮะ ชื่อในแอปนี้ผมแต่แป๊บฮะ <coughs> ยุ่ง รอโหลดฮะ ตอนนี้ก็ยุ่งมากเลยก็ไหนจะการอัดคลิปไหนจะเรื่องตัดต่อหาแอปตัดต่อแล้วก็หา intro กะว่าจะเดี๋ยวจะให้ซ่องของ Easy Boy ขอทำให้ ใช่ไหมเกมบอยเออเกมบอยนี่ฮะ ชื่อในแอปผมก็ X D T H X D ทู เค เออ X D ทู เค ไทย ถ้าจะกดค้นหาก็กดตรงนี้ฮะ แฟนคลับค้นหา ไอ ดี หรือชื่อ อ่ะ ก็ค้นหาชื่อผมฮะ เดี๋ยวผมจะลอง X ไม่ใช่ X D ทู เค X D ทู เค ถ้าจำไม่ผิดมันแอดอย่างนี้นะ X D ทู เค ไทย ไทย อืม กดค้นหาไปถ้าไม่มีไม่รู้อ่ะ ผมคือไม่รู้ เดี๋ยวนะ ข้อความนี่ไงค้นหาชื่อประวัติหรือการแชทเออ X D ทู เค X D X D นี่ ชื่อผม X D ทู เค เนี่ย X ผมชื่อ X D ทู เค ก็นี่ หน้าปกนี้นะฮะ ติดต่อได้ฮะ ก็กดเข้าไปฮะ แล้วมันจะให้แอดเพื่อนนี่ แอดเพื่อน ปั๊บ อ่า ทีนี้มันก็ กดมาที่ข้อ เดี๋ยวผมก็ นี่ใครก็ไม่รู้ ยังไม่รู้ ลบ อืม โอเค ซึ่งนี่ตัวปลอม คำหยาบเซนเตอร์ โอเค ก็ ก็ มันสามารถคุยไปเล่นเกมไปได้นะ จบไว้เพียงเท่านี้ฮะ มารีวิวเฉยๆ